สวัสดีครับ วันนี้เรามากินยำขนมจีนนะครับ ขนมจีนคืออะไร มีแต่เส้นนะครับ นี่เส้นที่ไปซื้อมาสดๆนะครับ อันนี้คือน้ำปลาร้านะครับ เนี่ยน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะครับ นี่ ผัก อะไรนะหมูยอ แครอทมะนาวปลาทูทอดนะครับ เรามาเริ่มการยำกันของเราเลย ใส่ขนมจีนไป ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ อุ้ยติดมือ ใส่เสร็จแล้วก็ใส่พริกครับนี่พริกมีนิดหน่อยใส่ลงไป นี่สไตล์เด็กวัดครับช้อนสั้นกับส้อม คนคน คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวพริกจะติดเป็นเฉพาะที่ โคเลโคเลเข้าไปครับ ต่อไป บีบมะนาวครับ เอาให้เปรี้ยวซีดเลยครับยำเที่ยง ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องเคียงของเราเทไปทั้งหมดเลยครับ นี่ นะครับเห็นไหมเห็นไหม หมูยอนี่หั่นได้โหดมากครับ คนให้เข้ากันครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ จำสูตรมาจากเบาเลาะนะครับ <laughs> แล้วก็ปรับแปลงสูตรเอง โอเคพร้อมแล้ว มาย้ายไม้แป๊บครับ เทลงชามเลยครับ กองเป็นภูเขาเลากาเลย มา พร้อมแล้ว พร้อมยังครับ กินขนมจีนด้วยกันมา คำแรกก่อน ไม่มีการชิมครับทำแล้วกินได้เลยสูตรมั่วครัวนรก ได้ความนัวของน้ำปลาร้ามานะครับ ช่วยให้ขนมจีนของเราน่ากินมากขึ้นนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับ เพราะว่าน้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้ว หมูยอครับ บรรยากาศ หน้าหนาวที่ไม่หนาวนะครับ แต่ อะไรนะดอกไม้เริ่มร่วงแล้วนะครับ ใบของ ต้นอะไรนะเขาเรียกว่าต้นยางนานะครับ เริ่มร่วง นี่ เข้ากับบรรยากาศยามเที่ยงมากครับ รสชาติออกเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับ ทำแบบบ้านๆเลยครับ ง่ายๆ นี่ครับ นี่เอาเครื่องเคียงของเขา ต้องหมั่นเอาน้ำราดครับ เดี๋ยวมันจะจืด วันนี้ไม่ได้ออกไปนอกสถานที่นะครับ กินในโรงเรียนเนี่ยครับ โอ้ นี่ครับ ปลาทูนี่ไม่ได้ตั้งใจทอดมาใส่ ยำนะครับ จะเป็นปลาทูทอดเมื่อเช้าเหลือกินครับ เอามาประยุกต์ต่อ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ เป็นปีที่ใช้ชีวิตได้แฮปปี้มากนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกวัน ใกล้จะสิ้นปีมานี้นะครับ มีข้อคิดดีๆที่อยากจะบอก ทุกคนนะครับ จงใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นนะครับ อย่าใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น ทำในสิ่งที่อยากทำนะครับ อย่าไปทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำนะครับ เป็นตัวของตัวเองครับ ใครจะเติบโตยังไงก็ช่างเขาครับ เราเติบโตในแบบของเรานะครับ โอ้เริ่มเผ็ดแล้วครับ เริ่มมีอาการอิ่มครับ ทำเยอะเกินไปสงสัยวันนี้น่าจะไม่หมดครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห มา พร้อม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาดูหรือตั้งใจเข้ามาดู ช่องของเรานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ